โครงการนี้ก็ริเริ่มมานะคะจาก
สิ่งที่เรากด ฉะนั้นคีย์บอร์ดพวกประเภทที่แต่งหน้าหน้าหน้าตา
กรรมาธิการการตำรวจของสภาผู้แทนราษฎรซึ่งเราก็ เล็งเห็นแล้วว่ายาเสพติดเนี่ยเป็นปัญหาของสังคม
ควรจะไปซื้อ จาก store ที่ถูกต้องของโทรศัพท์ยี่ห้อนั้นนะครับ
เราก็เลยต้องการที่จะทำงานร่วมกับทางตำรวจ
ซัมซุงก็จะมี
ซึ่งเราก็ริเริ่มเป็นโครงการต้นแบบกับกองบัญชาการตำรวจนครบาลค่ะ
ซัมซุงกาแล็กซี่แอปใช่ไหม
การป้องกันและปราบปรามปัญหายาเสพติดของเจ้าหน้าที่ เจ้าหน้าที่ตำรวจจำเป็นต้องอาศัยความร่วมมือจากประชาชน ในการแจ้งเบาะแส รับข้อมูลข่าวสาร จึงได้สนับสนุนให้มีโครงการนักสืบสีขาวต้านยาเสพติด และสร้างภูมิคุ้มกันให้กับผู้เข้าร่วมอบรมไม่ให้เข้าไปสู่วงจรของยาเสพติด
ยุคนี้เป็นยุคที่
ผู้ไม่ประสงค์ดี
เรามีเทคโนโลยี social media เข้ามาเยอะมากเลยเนี่ยเราก็ต้องการที่จะอบรมให้น้องๆเนี่ยเขารู้ทันเท่าถึงการ
ครับฉะนั้นอันนี้ต้องระวังด้วยนี่เป็นสมุนไพรที่ต้องระวัง นี่คือคีย์บอร์ดฟรุ้งฟริ้ง หลายคนชอบอะไรคนนี้ชอบไหมครับคีย์บอร์ดฟรุ้งฟริ้ง
ไม่โดนหลอกลวงเข้าไปตรงจุดนั้น
ชอบใช่ไหมครับสีสันสดใสมากระวังให้ดีอะไรก็ตามที่มันดู
หรือว่า ถ้าเกิดได้เห็น หรือพบเบาะแสยังไงก็สามารถแจ้งทางเราได้
เรียกว่าดูดีอ่ะ
คือจริงๆวัยรุ่นเนี่ยนะคะ เป็นวัยที่อยากรู้อยากลอง
วันหนึ่งเนี่ยเขาไปเชื่อฟังเพื่อน แล้วเขาก็เครียด เขาก็เลยไปพึ่งยาเสพติดจนทุกวันนี้นะคะ หมดอนาคตไปแล้วค่ะ ฉะนั้นอยากจะให้น้องๆเนี่ยนอกจากตัวเราเองไม่ยุ่งแล้ว ถ้าเกิดเราเจอใครที่เขาไปยุ่งกับยาเสพติดนะคะ ก็ไม่สายเกินไปที่จะช่วยเขานะคะ เราก็แค่แจ้งเบาะแสนะคะ มาเป็นนักสืบสีขาวพร้อม ๆ กันค่ะ
พี่เชื่อว่าน้องๆเองเนี่ยก็คงไม่อยากยุ่งเกี่ยวรอบๆเนี่ยนะครับก็จะเห็นว่าโทษมันมีมากมายนะครับผมก็อยากให้น้องๆเนี่ยเป็นอีกหูตาหนึ่งนะครับช่วยกันนะครับผมขจัดยาเสพติดให้ออกจากสังคมเรานะครับผม
เขาจะมาขอบคุณเราค่ะ ที่เตือนสติวันนั้น เราต้องกล้าตรงจุดนี้ค่ะ ถ้าเกิดเรารักเขาจริง อาจจะรู้สึกว่าเป็นตำแหน่งเล็ก ๆนะคะ แต่จริง ๆ มันยิ่งใหญ่มากเลยนะคะ กับการที่เราจะช่วยสังคมของเราให้พ้นจากยาเสพติด
ยินดีนะฮะที่น้องๆทุกคนให้ความใส่ใจนะครับ ก็เราเรามีหน้าที่แค่แจ้งเบาะแสแค่นั้นเอง เดี๋ยวเจ้าที่ตำรวจจะดำเนินการเอง อยากจะให้น้องๆเนี่ยชักชวนคนที่รักให้ตระหนักถึงภัยก่อนนะฮะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยยาเสพติดอยู่ที่ตัวเรา ถ้าตัวเราเข้มแข็งหรือคนที่เรารักเนี่ยไม่ไปยุ่งเกี่ยว
ในการอบรมครั้งนี้ก็คือการใช้ Twitter โดยการใช้แฮชแท็กนักสืบสีขาว
ของฟรีด้วยคนปกติซื้อกันยี่สิบเก้าบาทสามสิบเก้าบาท บางทีเป็นร้อย
ถ้าเกิดเราได้เห็นหรืออะไรอย่างนี้เราสามารถที่จะแจ้งเบาะแสไปทาง
แต่คุณแจกฟรีนี่ ต้องให้เกียรติ
Twitter ได้ แล้วก็ทางตำรวจนะคะเขาก็จะคอยมอนิเตอร์ตรงจุดนี้อยู่
กับอีกกรณีหนึ่ง ถูกสุด